ครับผมสวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขครับวันนี้พามาชม เห็ดไคลนะครับ เห็ดไคลเห็ดตะไคร้เห็ดด่านเห็ดลม หรือบางที่อาจจะเรียกว่าเห็ดหอม นี่ก็คือจริงๆแล้วผม ถ่ายแล้วอัพลง เฟซบุ๊ก ทุกวันนะฮะ แต่วันนี้ ทำเป็นคลิปให้ชมครับ เยอะมากๆ เนี่ยกำลังเกิดก็มีตอนนี้ปีนี้การเกิดของเห็ดไคล ที่นี่ขยายพื้นที่เป็นวงกว้างขึ้นและเยอะขึ้นนะครับ <coughs> ว่า คือเนื่องจากว่าเรา ที่นี่เราทำเชื้อแล้วก็ เสริมเชื้อในทุกๆปีนะฮะ ชมครับ เนี่ย เกิดไปทั่วบริเวณเลย นี่นี่ก็ดอกหนึ่ง ไอ้ดอกนี้ปวกขึ้นแล้วนะครับน่าจะ นี่ก็อีกดอกนึง ตอนเดินก็ต้องระวังแล้วครับ ก็อย่างที่เคยนำเสนอนะครับ ข้างหลังนั้นเป็นต้นพยอมนะครับ ว่าเห็ดไคลก็เป็นเห็ดไมคอไรซ่า นะครับ จะอาศัยอยู่กับรากไม้วงยางเนาะแล้วก็ เนื้อไม้เนี่ยเอาไปใช้งานได้ครับเป็นเนื้อไม้ที่แข็งพอสมควรนะครับ ไม้พยอม แต่ถ้าเราไม่อยากตัด เราก็เสริมด้วย การให้เขาสร้างอาหารให้เรา นี่นะครับ บริเวณนี้เยอะ นี่เก็บแทบจะทุกวันนะครับ ดอกเล็กๆเห็นไหมครับ คือ ถ้าอยากกินเห็ด แจ่วเห็ดไคลนะครับ เดินเข้ามาบริเวณนี้ในช่วงหน้าฝนนี้ไม่ผิดหวัง นี่ครับ นั่นก็ใช่ นี่ครับข้างใน พอที่ที่มีความชุ่มชื้นดีๆเนี่ยเขาก็จะดอกใหญ่มาก นะครับนู่นอีก เยอะนะครับเยอะ นี่เฉพาะที่ผมถ่ายทำในช่วงแรกนี่ก็คือ ครอบครัวนึงกินไม่หมด หลายๆคนเห็นบอกว่าเห็นอยู่เห็นมีกอไผ่เกิดจากกอไผ่หรือไม่ใช่นะครับเรา นี่นะครับต้นพยอม เดี๋ยวพาไปชมครับอีกที่หนึ่ง นี่เราดูแล้วเนาะ หน่อไผ่สร้างไผ่ดำก็กำลังขึ้นเยอะเลย ก็เดี๋ยวจะปีนี้จะมาแปรรูป หน่อไผ่ด้วยนะฮะ เตรียมไว้ ทำเป็นแหนมเห็ด เอ้ยแหนมหน่อไม้สินะครับ เนี่ย นี่บริเวณนี้ก็เกิด ให้มันมีจุดที่ ต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ว่า ตรงนี้ ต้นพยอมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่รอบนอกไม่ได้เกิดหนาแน่นนะฮะ รอบๆนู้นนะ นี่คือความแตกต่างนะครับรอบนู้นข้างนอกนู้นไม่ไม่ได้เกิดหนาแน่นแบบฝั่งทางในรั้วเพราะว่าในรั้วเนี่ยเราใส่เชื้อใด แล้วก็ดูแล นี่ครับพอเข้ามาในรั้ว มันไปเกิดอยู่ในกอไผ่เลย นู่นอีก เห็นไหมฮะนู่นขาวๆนี่ครับ นี่ครับ สวยงามมาก ปกติเขาจะมาเกิดหน้าธาตุปู่นี่อีก ยังไม่มีนะ ครับ แล้วนี่ฮะพาชมกันแบบนี้ก่อนนะครับผม ดูแลรักษาธรรมชาตินะครับได้ ไม้เนื้อแข็งไว้ใช้งานถ้าจำเป็น แต่ถ้าปลูกแล้วอยากได้บรรยากาศธรรมชาติไม่อยากตัด เราก็สร้างแหล่งอาหารสร้างให้เขา เป็นผู้ผลิตอาหารทางธรรมชาติให้กับเรานะครับก็ทั้งเห็ด ละโงกเห็ดเพาะเห็ดไคเห็ดผึ้งนะครับ ก็สนใจก็สอบถามเรื่องเชื้อเห็ดเข้ามาได้นะครับ แต่ผมพยายามจะไม่เน้นทำคลิปที่ นำเสนอเชื้อเห็ดโดยตรงแต่นำเสนอวิธีการใช้วิธีคิดมากกว่า ครับผมสำหรับเช้านี้ก็พาชมท่านก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ